เพิ่นลงหนองนี่เนี่ยก็เลยมา
สีแดง สีแดงเอาละเนาะ
จันเป้าใส่ อัน ซื้อปลาชะโดมาเผามากินอยู่ป่าพี่นี่ โตโลไปวิธีเผาก็เอาสิ่งขาวเสือปากมันไป บื้อมันขาว ต้องกับบุมีแถวนี้ก็เลยมักง่ายเรื่องทันสมัยนิดนึงเอาอันนี้ใส่
เคี้ยวคมบ่คมนี่ ถูกตาย
นี่ท้าบุญจันทร์ ก็เครื่องกับมันก็มีเมี่ยง
สนั่นเดียว
เตรียมมาพร้อมไหม
บน
มีเผ็ดป่นมีเกลือมีแป้งนัว
มาแม่
จานก็ไม่ได้เอามามีถ้วยเบอร์เดียวนี่
อ่ะโรยเกลือโรยเกลือ
มากินอยู่พี่ อันนี้โหยเกลือทาเดี๋ยวเผาเอาเกลือใส่โหย ล้านก็มานะบางต้นนี่มาฮอดขวดนมมันนั่น มาปลาก็มาน้ำยุ่งบ่ยุ่งโอนล้านน้อย เอาฮอดม้วนมานำ
นอนที่เลยเนาะ
เย็นน้ำน่องมันที่บอลเข้าห้าปลา ซาซาเนอะนิ่งๆเลย
โอ้ เฮ็ดเอาเข้ามันยากเกินนี่ได้
โอ้ เวเนี่ยเนาะมันเป็นเนื้อก่อน
ห้ามห้ามมันก็โยนสกองไฟเลยเมียปิงเนี่ย
มา หับไหม
ปิ้ง
ก็ไปจะคีบยาง
เอาแหละ
โอ้ยาวโพดยาวแทง
ในซีนะมันสุกรวมกันหมด
เอาจิตเฮ็ดแม่
ตัว6-7 โลเข้ามาฮื้อกินยาวกว่าค่าก่อนท่อเสาไฟฟ้าพุ่นน่ะ
เออ
ตายแล้วเฮ็ดได้กิน
บุนึงจีอันหำ
เบา
ผ่ามันเลย
โล80 บาท
เดี๋ยวกันแกะนั่นกัน
นี่นะ อาจารย์จะถามปานินไม่ค่อยได้เลย
ยังไม่ได้ท่าม โลลอยก็มีพระค่ายวันนี้ซื้อซ่องโตโลลอย
เผาเอา มาจิตมาห้อง
รถมันจะได้เข้ามือแรงสู่อันหมูเขาให้กิน
โต3-4 โลคนนี้ปลานิลน่ะว่าโตได้
ให้ลวงไหมละ
ยาวซ้ำพี่น่ะ มันมีปลานิลที่ได้มันยาวซ้ำนี้ละ
ยืดตัวแม่ต้องเอาลวงนี้ เน่า
รุ่นส้มรุ่นจันทร์อยู่หน้ารถ
กินข้าวอยู่ป่าเพิ่นลงกะมันหนาวยามนี้มันหนาวก็เลยบ่มีคนคอยลงเถอะ ลงดำคน ช่วยกัน
เดี๋ยวบ้องคมนี่มีปลาชะโดไล่ปลาอื่นเลยผมมีเอ้ยปลาชะโดปลาขาวตัวหนึ่งเป็น10-20 โล
เดี๋ยวไม่
คาดแห่เข้าคาดแล้วคาดตึมคาดแล้วคาดตึม
2 ตันพอแล้ว2 ตันพอแล้ว เดี๋ยวมันนั่นซุก
เนี่ยตัว
นี่ตึงโตหนึ่ง
เก็บรวมใส่ก่อนเก็บมาหมดทั้งมีทั้งผ้า
อันนี้ทางนี้หรือเปล่า
บุสุดกาบุสุดห้างกัน
เป็นยังกระห้างมันกระซางยังที่จะกินดู ไอ้ก็ต้องไปตัดต่อเนาะ
ดอกเนี่ย
ยับไปได้แม่ก็หัวเขาก็ที่ได้กินบ่แม่น
เป็นมันกินหมดนี่หรือเปล่า หนาวนะ
เสียดายกระดาษฝอยเด้
อันนี้สั้นเดียวกับเอากัดตัวหน่อย
เคยกันจากสันเย็น
โอ้โหเด้อ
สั้นสองสั้น กระเบื้องยานมันไปจะไปเผาแล้วบัดนี้ นี่นะ
ยังไงนะ
พี่ดังไฟอยู่พี่กองไฟอยู่พี่
เอามะนาว
ปลาน้ำไปโลกพืชนะลุงจันทร์
นาวเอ้ยไปเผาป่าดิ ไปเผาป่าดิ เร็วเร็วมาพี่มา
อันนี้ก็คืออันกองไฟอันบุญจันทร์กอท่าเราน้องสายกอท่าเราวันนี้ไอ้ทำพิธีเผาเรา ว่างลงในนี้แหละ
สลาธรรมา
นี่ก็เพื่อนบ้านเพิ่นก็มาท่ากินป่ากัน ไม่เป็นเพื่อนบ้านมาท่ากินป่ากันนี่ก็ มากัน เย็นเห็นน้องเลย
อืม
เนี่ยเขาห้าป่าน้องนี่แหละแต่
เจ้า
บ่ค่อยมีคนลง เพราะว่ามันยังหนาวอยู่
น้ำลงไปได้น้ำได้น้ำมัน
บ่นึงสุกเรากินนำกันเนาะ โอเคกดซ้ำตึงเอาเลย เอาพื้นซะตึงกัน
ผม
อะไรกดนั่นน่ะกดบนเก่านี่
กดเทคแล้วนี่ มามะนาวนี่ลองนั่งสิโอ้ยโอ้ยฮอน
อุ้ยน่ากินจังเลย น่าอร่อยเป็นโดด
น้ำจิ้มมันก็มีอันเอามะเผ็ดป่นมาแล้วก็
มักแคบเกลือแป้งนัว
นี่คือแป้งนัว
ใส่แล้วมักอะไร
แป้งนัวสักหน่อยหนึ่ง
ใส่ในหนึ่ง
เกลือใส่ บวงกับบุมีกินอยู่ป่าเอามือคนเนาะ
เป็นมันเนาะ คนจิตไทย
นี่ไง
โทษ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 
นี่ไงโอ้ยมาเข้าในป่านะเดี๋ยวก่อนไปหากันนี่แหละ
อันนั้นขายพี่บ่ปลานิน ปลานินปลานั้นขายก็
อันนั้น
หวานแล้วสูตรเขาไว้เจ๊เลยโรตี
อันนั้นให้ปลา
ปิด
ไว้บ้านเลยเดี๋ยวพี่ไปหาบ้านเถอะ
ไทยแล้ว
ใครได้ปลานินสักตัวปลาได้ไปปิ้งบ้าน
อันนั้นเขาหาป่าได้อันนี้ หาบ่ได้กินโตน้อยก่อน
ปลา
เอาซีมนาว
ปลาบักลายคนมันน้อยเข้าบ่แพ้
มะนาวเอา เอาเฮ็ดเอาซีแหละเอาจำกิน
ตัวใหญ่ๆเนาะ
มะนาวเอา
ลองซิมมึงดู
เย็นเอาแม่
อ่ะ
ได้อ่ะ
อ่ะกลางได้จัน
เบิ่งแล้วเด็ดให้มันแล้ว
โอ้ยฮอน อ่ะเอานี้คือมะนาวเนอะ
ไทยบุญจันทร์กินพุ่น
เนอะ เอานี่
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บป่ะอุ้ยสั้นนะ อันนั้นเอามาพอดีละอันนั้นตัวนั้นตัวใหญ่
นี่มันใส่มะแคนน้ำหอมแซ่บ มะนาวเอา ร้านก็จะกินฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ
นี่ เดี๋ยวก่อนมันฮ้อน
คุณนะเข้าหาป่ามวนบมวนเอิกอักเอิกอัก
หูแล้วจันน่ะมันฮ้อน อดยากดูซะมา
เอา เนื้อมันแซ่บแซ่บหมดจิต เอาแม่
หูสันเมื่อกี้ถ้าบ่ซื้อนี่ก่อนซื้อตัว7 กิโลมาซื้อสิเจ้าปิ้งกินปัด เฮ็ดไปกุ้มไปกุ้มแล้วปิ้งทอด
อันนี้เนอะอนุญาตข้ออันนี้น้อยหนึ่งมัน ฮ้อนแล้วมันก็อัน บ่มีมันเหนียวติดคอนี่
นั่นเนี่ยติดคอ แก้ข่าว
แก้ขาว
<laughs> เนาะ น้ำเต็มบ่
เนี่ย
ตายละลูกจัน
กินแม่เย็นอร่อย
ซีนปลาชะโดมันจะเป็นพง
นี่ปลาชะโดอันนี้นะเท่าคุณเต็มโตหนึ่งอันนี้โตน้อยสุกก่อน กินให้แม่มะนาวกินเอากินเอาโอ้โหเอามะนาวกินเลยมั่มเลย นี่แม่ล้านก็มัก มะนาวมั่มเลย อุ้ย อ้ำเลย อ้ำให้แม่จิตเบิ่งแด นี่นะ นี่แน่เอาเติมเอาเติมเอาเติม นี่แน่อร่อยเนาะอร่อยบ่มะนาวแซ่บบ่
มา
เอาเลย หมดเต็มแล้วมะนาว
ขอไส้ก่อน
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
ลุงจันจะกินไส้
กินแบบ
ฮ้อนฮ้อน
แซ่บๆนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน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 เอาเลยเอาเลย
เอากินไหม
นี่ปะโทโทโรอุ้ย
อุ้ย โอ้ยไส้ปลา อาจารย์
อันนี้แหละแซ่บที่สุดนะลูก อันนี้แหละ
ไส้ปลา
ไส้ มันฮ้อนนี่
นี่ไส้
อ๋อคมแซ่บอันนี้บึกแค่ขาวน้อยไปดิ แซ่บไปโอ้บ่เสือกินเบิ่งแม่
คมบ่จันคมบ่ไส้มันคมบ่บ่คมนะ
มะนาวตับ
ฮ้อนฮ้อนนี่เป็นมะนาวมันก็กินไวแท้
อ่ะ มันฮ้อน นั่นนั่นสั่งแล้วกินบ่ได้ฮ้อนเอามาหนึ่งภูขว้าง
มะนาวก็กินแท้กินว่า
โอ้โหบ่พูเลยขนาดฮ้อนบ่ฮ้อน
เด้อ
เดี๋ยวมันตัวใหญ่อย่าใส่ให้ซิมต้องแซ่บเลยใส่
เขาแม่คติกันตีโพสของกินเหล้านะมาคติเข้าแม่มาทานนะ
อันนี้เริ่มแกะตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่นี่ห่อซ่องซันนี่จะน่ากินกว่า
ตัวเหลืองก็คือ
เนี่ย
โอ้ยเหมาะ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 
เอาโลลงกล่องนี่
นี่แหละมันนิ่มๆสุกเกินนะบ่แซ่บ
ฮัลโหล
ตัวจักกิโลนี่
เขาไม่อยู่ในก็อยู่เนี่ยซอยบ้านนั้น
2 โลบ่โห
ซอยใบพีชเนี่ย
ลองไปสั่ง
ตัวบ่พันเขานี่
นี่แหละฮ้อนบัดนี้นะบ่มีบวงบ่มี
เวลากินต้องเลิฟนั่งออก
เสือล่าล่า
นี่อันนี้นะ
ลอง อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด
จันมือ
อันนี้ติดตัวโซ่ตัวซักเจ้า
ยอด เอาไม้ดีกว่า
เอาไม้มาเออ เอาไม้มาเคลียร์
มันฮ้อน
ไม่มาแก๊ก
ข้าวเหนียวพดนี่หุบบ่หงเตา
อาเคลียร์มันฮ้อน
น้ำมะนาวเอ้า
น้ำซอยกันเคลียร์เลยหน่อยหน่อยเคลียร์
สว่าคิวสนะนั่น
พี่เคลียร์พี่เออมะนาวเคลียร์ป้างมันเคลียร์เลยนี่นี่
มือสุกนะมือสุก
อ๋อสุดยอดมะนาว
นอจะเอียนอ
เจ้า
นี่ นี่
นี่
เป็นเสียวเมื่อกี้มันแห้มโพดแห้มเกิน
มะนาวกินบ่ อร่อยอร่อย
กินปากหนึ่ง
เอามะนาวกินก่อนเนาะ เอามะนาวแย่มะนาวกระเฮ็ด
เอาสันหลังทิมมัน
อ่ะอุ้ยมือประบ่อนอวยเอามั่ม อ่ะมั่มเอา
อันนี้นี่ลูกเป็นพี่ผงแหม
ฮ้อนฮ้อน
ตัวพี่ผงนะดัว
เรากัน มั่มเลยพอแล้ว พอแล้ว
จิตาจิตานี่กินแกนตามา
ตาลูก
เอื้อแปลงบักมักนี่แกนตานี่ คอยมันเย็นเด้อ
มาเย็นก่อนเป่าเป่าก่อนหวาน
นี่ลูกกระตา
ให้มะนาวกิน
คอยเย็นกันเด้อ
เอาเลยเย็นซิมตัวใหญ่มากินนำกันที่มา หันมาเลยเจ๊
มาเจ๊พัน
ที่มาเจ๊มานั่งนี่ซุ่มกันที่มา
มาช่วย
เอาตัวเนี้ยไปหาหมุยนิ้นเขาพุ่นนิ้นเขานั่งอยู่หาหรอก
ที่มา เจ้ามาพี่เราบุญจันทร์อยู่พี่เราใช่ไหม
มานี่ซักซื้อแต่เจ้าทานนี่มานี่
มากะเอานั่งนี่
มาแต่เจ้า7 โมง
ซื้ออย่างเดียวกินอย่าง
ชุดนี้มาหามากินเราโบกเรามาตุ้ยหายจะไปหายนี้เท่าไหร่กะ
อันไหนนิ้นเขา ว้าว
เอาพัน
ให้กันให้กันอ่ะ
กินหลายไม่อะไรนะฮะ
มันหนาวมั่มเลย
มีไว้ทานเด้อ
มัน
ไอ้นี่ค่ะ
เนาะ
หนาวมั่มเลย มาเย็นกินแม่ตัวใหญ่นี่ลองมึง
เอามันหนาว มันนุ่มได้ซีดมันนุ่มบ่คือเมื่อกี้มันนั่น
นี่เนี่ยเบิ่งไส้มันแม่เนี่ย
แล้วเดี๋ยวเอาไปลาบสองตัวเกี้ยปลา
เอาตัว
เนี่ย
แก้ว
เมื่อกี้ซีดมันแห้ม
มันสุกแล้ว
เอาให้ลูกกินไอ้ติ๊กนะเข้า
ซีนเหมือนซีน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ของมา
ไก่เลย อันนี้
กินนี้กินนี้ฮ้อน
ยอกกันได้ด้วยกันอ่ะ
มันคือป่าสะโด
มันฮ้อน
อันนี้มันคือป่าสะโด
บ่ฮ้อนกับบ่เสื้ออันกินฮ้อนโอ้โอ้
พอหัวมันนะมอดอะ
หัน
กินไอ้ติ๊กให้ลูกกินไอ้ติ๊กปลานั่นเขาบอก หลานเดี๋ยวนี้
นี่พี่น้องเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านลงหนองในบ้านเจ้าภาพเนี่ยบ้านทงสาง มากินนำกันกินป่าสะโดนี่
ทงกับทงทุ่งกับว่าทุ่งทง
ซุ่มกัน ลาวกระทงสางกันวะเป็นลาวดู เนี่ยมากินอันนี้
ไม่รู้ไม่รู้
กิน ฮื้อพันเบิงเด้
กินให้เบิ่งนะกินได้กินกระจายแต่ปาก
เออกิน นี่นะกินเลยกินเลยนี่กิน
นะ
ที่เขามาหุ่นเนอะ
นำกัน มากิน
เปิ้นมาอย่างเราถี
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บน้อง
แซ่บ ซุ่มกันอยู่ป่า
แซ่บเรามาตึมตัวหนึ่ง
<laughs> ซื้อไปหั่นเต็มโต๊ะนึงแล้วน่ะ
น่ะ
ต่อมา
กิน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 คำใหญ่ๆยิ้มแน่
มงคลไปอยู่ไหนตัว ฮะมงคลอยู่ไหนเลย
ยิ้มแน่ นี่แหละคนงาม
บางคนก็เฝ้าบ้านกะ
เมียมาเลยสู้ไปห้ามห้าผัว
สูเสียงแล้วตัวเลยแหละ
ใจปกติจะมาสองไอ้นะ
เสียไปตัวแล้วตัวสองแล้ว
สู้นำสมัครทัว
จักส่งชื่อแต่เจ้าแล้วอ๋อ
ไปโลกมันเฝ้าป่าแต่เศร้า
เฝ้าสาวละ เฝ้าสาวเล่าวนะไอ้พัน
เฝ้าสาวเล้าเก็บมาทั่ว
ดังใบมู่
แต่
แขก
อืม
ดีแล้วอันนะ
แม่นะ
อืม
น้ำแข็งหน่อย